อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการดูรหัส WiFi นะครับ ว่าเราเชื่อม WiFi ไปแล้วเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่ารหัสอะไรนะครับวิธีการดูก็ ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราคลิกขวา ที่รูป WiFi นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Open Network and Sharing Center นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกไปที่ WiFi อันนี้นะครับ อ่ะโอเค หลังจากนั้นให้คลิกคำว่า Wireless Property นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้มาเลือกตรงที่ Security นะครับ อ่าจะสังเกตว่าเห็นไหมครับ Network Security Key เนี่ยอ่ามันจะซ่อนไว้ ก็ให้เราติ๊กโชว์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะรู้ว่ารหัส WiFi ที่เราเชื่อมอยู่เนี่ย คือรหัสอะไรนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการดูรหัส WiFi ที่เราเชื่อมอยู่นะครับ โอเคก็ ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ